ควายเถิกน้อยครับพี่น้อง
14,500ครับ
อันพ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา14,500ครับ
14,500เพิ่นเป็นสายใดเนาะ
มันเป็นสายบ้านๆเฮาอย่าลูก
สายบ้านๆติโอ้งามนะครับพี่น้อง
แม่งาม
แม่งามเนาะแม่งามนะครับอายุได้จักเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่ท่านฮอดปีอยู่บ่
บ่ทันฮอดปีเนาะ นะครับพี่น้อง
เศร้านมแล้ว
อ๋อนะครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องสูงประมาณ125 26ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อันสวัสดีครับห้อย อันนี้แม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้นะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะ
140บวก
140บวกป้านแม่เพิ่นนะครับพี่น้องลูกที่ใดนอน
ลูกแรก
ลูกแรกป้านแม่เพิ่นนะครับพี่น้องแม่บักงาม แม่สวยนะครับเพิ่งไทย นะครับแข้งขาโอ้งามครับแม่นี่ ลูกก็ทรงลูกสวยลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้75
75,000เนาะ 75,000นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2568 ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้ควายงามควายเนื้อเข้าหลายนะครับพี่น้อง งัวควายงามก็หลายตัวนะครับพี่น้อง มาเบิ่งราคานำกันอาทิตย์นี้มันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อ
เอาสวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับมื้อนี้
มื่อนี้เอามาสองครับ
สองตัวเนาะสองตัว อันนี้เป็น
ลูกชายเพชรลำโขงครับ
ลูกชายเพชรลำโขงป๊าด
เมืองตาเย็นนะครับว่าได้จัดเลย
ครับ ครับท่ายืนสวยนะครับพี่น้อง
14-15 เดือนครับ
อายุ 14-15 เดือนนะครับเบื้องเขานะครับพี่น้อง
สูง 145
สูง 145 เบื้องเขาตาแต้มแก้มจ้ำ
เบิ้งเขารถว่ามันพอ
ป๊าดเขานะครับพี่น้องเขาสวยนะครับ
อัตลักษณ์มาครบหมดเลยเด้
ครับอัตลักษณ์ครบเนาะตาแต้มแก้มจ้ำเอิกบักเผายังไง
ขาใส่ทำกำไร
เขาประกวดได้
เขาประกวดได้ครับถ่ายเพิ่งถ่าย
ครับ ครับถ่ายเนาะ
ถ่ายเพิ่ง
มาเบิ่งถ่ายนะครับพี่น้อง
ถ่ายยังคักเด้ถ่าย
เบิ่งถ่ายนะครับ ถ่ายนะครับพี่น้อง โอ้ถ่ายไงนะครับพี่น้อง ถ่ายยังไงนะครับแข้งขาไงยืนสวย ท่ายืนสวยนะครับพี่น้อง ลำตัว
เบิ้งเขารถว่าเนี่ย
ลำตัวงามครับพี่น้องนี่ อันลูกชายเพชรลำโขง
ครับผมเอกสาร
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้85,000ครับ
85,000 บาทนะครับพี่น้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้ครับผม
นะครับพี่น้อง 85,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้เอาตัวที่สอง
ครับ
อันนี้ท้องเนาะ
ตัวนี้แม่ท้องครับ ครับแม่ท้อง
แม่ท้องได้อีกเดือนแล้วครับ
ท้องได้2 เดือนแล้ว
ได้2 เดือนนะครับสูงหลายปานใดเนาะ
150
สูง150เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้75,000ครับ
75,000นะครับท้อง ท้องที่ใดเนาะ
ท้องครับ ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะ
ครับ
ท้องกับพ่อใดเนาะ
ท้องครับเจ้าสิงโตขาว
กับเจ้าสิงโตขาวนะครับพี่น้องป้าดลำโตยาวสูงดีนะครับพี่น้องเบิ้ง หน้าตานะครับพี่น้อง เขาสวยหน้าเขาดี นะครับเอิกบักเผายิ่งไง นะครับลำโต
กำไรกันล่ะ
โอ้สวยครับแม่นี่นะครับพี่น้อง อ่านเปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
75,000 บาท
75,000 บาทนะครับพี่น้อง
ต่อรองไหนเรา
75,000 บาทต่อรองได้อ่ะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
081
081
896
896
6893
6893
พอเป็นกล้วยงามครับผม
ครับโชคกันหมานครับ
ครับตัวหาเลยครับ
ครับ ตัวต่อไปครับพี่น้อง
เสียนั่น
เสียนัน อ่ะ เสียนันสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เป็น
มามาครับบัดนี้ลงจังไรบ้างเนี่ย แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกเนาะลูกเพิ่นตัวไหนครับ
ลูกมันดอนน่ะลูกสิงโตขาวเนี่ย
โอ้ลูกโตดอนเนาะ ลูกดอนนะครับ ลูกดอนนะครับพี่น้องเอาของเสียก ลูกเพิ่นนะครับลูก
ลืมปลดอันนี้ออก
นะครับลูกดอนลูกที่ใดนอน
ลูกแรกเลยครับค่อยลูกแรกเลย
ลูกแรกเนาะค่อยลูกแรกนะครับ ลูกได้ยักเดือนแล้วนอนเนาะ
ลูกได้2 เดือนครับเนี่ย
ได้2 เดือน แม่สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่
สูง146ครับ
สูง146เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ไปอยู่65,000ครับ
65,000นะครับพี่น้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ครับพี่น้องเบิ่งเอาลูก
จากราคาแสนกว่าเหลืออยู่60,000ครับเดี๋ยวนี้
ครับอันลูก
เกษตรกรบ้านเฮาเขาเลี้ยง
ครับ ลูกตัวแม่ตัวนี้
ลูกตัวแม่พร้อมครับ
ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องป้าดแม่เพิ่น นะครับลำตัวหนาเขาสวยนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องบักเผาใหญ่ๆ เอามาเบิ่งตัว มาเบิ่งอันเอา ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง148ครับเนี่ย
สูง148แม่เดียวบ่
แม่เดียวครับ
แม่เดียว
แยกลูกไปแล้วลูกได้ตัวนึงแล้ว
โอ้ลูกได้ตัวหนึ่งเนาะ
ตัวที่สองผสมกับสิงโตขาว
ก่อนก็ผสมกับสิงโตขาวได้ยักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้เขาเดือนนึงครับ
เขาได้เดือนหนึ่งเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้อยู่ที่65,000ให้กันครับ
65,000นะครับพี่น้อง
ครับ 148
สูง148เบิ่งป๊าดตัวครับพี่น้องหน้าเขานะครับพี่น้องหน้าเขาสวยๆนะครับหน้าตาเอื้อบักเผา
เขาสวยๆ สนใจเบอร์โทรกับ083
083
281
281
9991
991
ครับเสียนั่นราคาเช่นเดิมครับ
เสียนันนาขาเหมือนเดิม
ครับขอบคุณครับ
ตัวนี้บ่แม่นบ่
ครับมี2ตัวครับ
อ๋อมีสองตัวเนาะ
ครับผม
เอาโชคๆกันหมานครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
เอา สวัสดีครับพ่อนี่แม่นแม่สาวหรือ ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ ตัวแม่ป้าหน้าเขา เพิ่นเป็นสายใดล่ะพ่อนี่ ฮะ ทองตีนโตบ่ เพิ่นไปสายใดก่อนพ่อ อันพ่อเท่าใดอันเพิ่นไปสายใดก่อน สายทองตีนโตปานนะครับพี่น้อง เบิ่งอันหน้าเขาเพิ่นนะครับพี่น้องหน้าเขาสวยนะครับอันเปิดไว้เท่าใดล่ะพ่อ
เปิดไว้97
97,000บ่
ครับ
97,000ลูกสาวทองตีนโตนะครับ อายุเพิ่นประมาณเท่าไหร่เนาะ
ปี14 เดือน
ปี14เดือนสูงอยู่
ปี 2 เดือน 137
ปี2 เดือนเนาะสูง137นะครับพี่น้องป้าดนะครับหน้าเขาตะสะอ่อนหน้าเขาเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาแข้งขาขาบักใหญ่ อ่านกำไรหน้าหลังนะครับพี่น้อง มีตัวเดียวบ่พ่อ แล้วนี่บ่
ตัวลูกสร้างอุดรตัวพุ่น
อันนี้ อันตัวพี่เนาะป้าลูกช้างอุดรนะครับพี่น้อง แม่สาวบ่พ่อ
แม่สาว
แม่สาวอายุได้จักปีแล้วแม่นี่
19 เดือนแล้ว
19เดือนนะครับสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่
137
137ลูกสาวยังก็
สาวสร้างอุดร
ลูกสาวช้างอุดรเบื้องหน้าเขาครับเขาโอ้ยเขาครับพี่น้อง เขานะครับพี่น้องหน้าตาสวยนะครับ แม่สาวนะครับ เบื้องท้ายนะครับพี่น้อง ท้ายใหญ่ๆนะครับ เงาหางใหญ่นะครับพี่น้อง อ่านเปิดไว้เท่าไหร่พอ
เปิดไว้47
47,000เนาะ47,000 บาทนะครับพี่น้อง47,000 บาทเนาะตัวนี้มาบังนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเบื้องท้าย เบื้องลำโตสีดอกเหล้านะครับเดี๋ยว เบื้องด้านหน้าอีกนะครับพี่น้อง <laughs> เบื้องด้านหน้าอีกเอา นะครับพี่น้องเอา นะครับพ่อเบอร์โทรไปเนี่ย
086
086
237
237
8281
8281 บ่
ครับ
พ่อมาจากบ้านไหนเนาะ
ไป บันหินบันขามหนองบัวลำพู
อ๋อบ้านหินบ้านขามหนองบัวลำพูเนาะเอามาสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาโชคๆกันมาครับ สวัสดีครับห้อย อันนี้เป็น แม่สาวบ่
ครับแม่สาว
แม่สาวนี่สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
142ครับ
142นะครับเพิ่นเป็นสายไดนอน
ลูก ผาแดงครับ
ลูกผาแดงนะครับมีใบบ่
นี่ครับ
มีเนาะนะครับ
2 ปีกว่า
ผสมโตหรือว่าผสมหลอด
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดเบื้องหน้าตานะครับพี่น้อง โอ้หน้าสวยหัวโหนกๆนะครับบักเผาใหญ่ๆ อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
43,000
43,000ครับพี่น้อง 43,000เบื้องลำโตนะครับพี่น้องลำโต ปาดใหญ่หนาสูงอยู่เท่าไหร่ก็142นะครับพี่น้องเบื้อง ถ่ายนะครับพี่น้อง ปาดถ่ายใหญ่ๆนะครับหางเป็นพัว นะครับนมสีเต้านะครับพี่น้อง ลำตัวแข้งขา เอาเบอร์โทรไว้เนี่ย
084ครับ
084
366
366
1762
1762 มาแต่บ้านใดห้อย
น้องฟิล์มครับ บ้านกระลืมครับ
บ้านกระลืมเนาะเอา นะครับพี่น้องมาเบิ่งสนใจถ้าเขามาหาห้อยหยังเนาะ
น้องฟิล์มครับ
ห้อยฟิล์มนะครับเอามาตัวเดียว เอาโชคๆกันมาครับ พ่อบ่ได้มาบ่
แม่ไม้ครับนะครับ
นี่ติ
ครับ
อันนี้
อันนี้
แม่ลูก
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องอันห้องไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
30,000ครับ
30,000 บาทเนาะแม่สูงอยู่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
ว่า เกือบ140อยู่ครับ
เกือบ140เนาะแม่นี่เนาะนะครับลูกโอ้สีดอกเหล้าลูกเพิ่นลูกที่ใดเนาะนี่เนาะ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้องเป็นควายบ้านๆนะครับทรงลูกสวยนะครับ30,000 บาทเนาะ30,000 บาทนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งโคมต่อไปพ่อโคมนั้นแม่นบ่
มีคมเดียวครับ
โอ้มีโคมเดียวอ่ะฝากเบอร์โทรไว้
082
082
690
690
2208
2208 นะครับพ่
ครับผม พ่อท่องมันเทียบ
อท่องบ้านเทียมนะครับพี่น้องเอาสนใจทักเข้ามาราคาถูกๆนะครับพี่น้องอ่ะช่วยๆกันมาครับพ่อ อ่ะสวัสดีครับห้อย อันนี้ อันลูกเพิ่นบ่นะ
เอื้อยกับน้อง
โอ้เอี่ยกับน้องบ่แม่นลูกเนาะนะครับเอี่ยกับน้อง อันนี้ สูงอยู่เท่าไหร่ครับเอี่ยเพิ่นนี่
138บวกลบ
138บวกลบเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิด55ครับคุณ
เปิดไว้โอ้คู่นี่55เนาะ คู่นี่55เอี่ยกับน้อง55,000นะครับ อันก็ต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ่งท้ายนะครับพี่น้องท้าย เบิ่งท้ายเบิ่งเงาหางนะครับ อันนี้น้องเพิ่นเป็นตัวผู้เนาะน้องเป็นตัวผู้ อันตัวนั้นพร้อมผสมแล้วบ่
แม่นครับ
พร้อมผสมนะครับ พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องเอา เบิ่งเอานะครับกล้วยเผือกผู้มองหานะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ห้อย
064
064
186
186
0870
0870
ห้อยนทบครับ
ห้อยนุชทาบอเอามาคมเดียวเนาะ นะครับเอาโชคกันหมานครับ
ขายแล้ววะได้ขายแล้ววะ
14,900อ้ายนั่นละเอาให้ อายุนำกัน
ควายเลี้ยงนี่ติโอ้ควายเนี่ย อันนี้ตัวแม่เบิดบ่
ตัวแม่เบิดทั้งสองตัวอายุปีเต็มจ้ะ
อัน อายุปีเต็มตัวนี้เนาะปีเต็มเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ไอเปิดไว้35จ้ะ
เปิดไป35,000เนาะนี่เนาะแม่น
ลูกพ่อขันเทพจ้ะ
ลูกพ่อขันเทพเนาะ
พ่อขันเทพนี่เป็นลูกไส้เก่าเจริญ
อ๋อพ่อขันเทพเป็นลูกไส้เก่าเจริญนะครับพี่น้องสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะแม่
130กว่าอยู่
130กว่านะครับพี่น้อง อันเท่าไหร่ก็
35,000 บาท
35,000 บาทนะครับแล้วแม่น้อยนี่เด้
ตัวนี้กับปีกันแต่ว่าตัวนี้แม่สูง150ตัวนี้แม่สูง140
อ๋อนะครับพี่น้องแม่สูง140แม่นั่นสูง150 อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
จ้ะแม่ก็ อันนี้เปิดไว้22,000จ้ะ
22,000นะครับพี่น้อง22,000ตาแต้มแก้มจ้ำ
เป็นลูกพ่อขันเทพคือกันจ้ะ
ลูกพ่อขันเทพเนาะ นะครับพี่น้อง สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่นั่น
ตัวนี้สิ120จ้ะ
120เนาะ120นะครับพี่น้อง อัน
2,000 บาท
22,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
065
065
985
985
7836
7836นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาน้ำห้อยติวนะครับพี่น้อง โชคๆกันหมานครับ อันนี้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
สายเก้า
สายเก้าเจริญอายุได้จักปีแล้วนี่
4 ปีนี่
4 ปีเนาะ4 ปีหน่อยๆสูงอยู่เท่าไหร่นะพ่อ
163 64นี่แหละ
163 64นะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้10 100,000
100,000เนาะ100,000 บาทนะครับพี่น้องป้านนะครับพี่น้องเบิ่ง เขานะครับเขาใหญ่ นะครับเอิกบักพร้าวใหญ่ๆนะครับพี่น้องแข้งขา ผู้มองหาอยากได้ไป เฮ็ดพอพันธุ์นะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเบิ่งถ่าย โอ้ถ่ายใหญ่ครับพี่น้อง100,000 บาทนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับพี่น้อง อันนี้ตัวเดียวบ่พ่อ
เออ
ตัวนี้บ่แม่นบ่
บ่
เอาเบอร์โทรไว้เนี่ยพ่อ
083
083
668
668
9230
9230นะครับพี่น้องเอา สนใจทักเข้ามาหาพ่อนะครับมาแต่บ้านใดพ่อ
สำเภาอุดรเฮา
สามพร้าวอุดรเนาะพ่อเนาะเอาโชคๆกันหมานครับ
ครับ
อันนี้ของเงินห้อยกวนบ่นอนนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ห้อยกวนเปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไป75,000ไหม
75,000นะครับลูกสาวโอ้ลูกสาวสวยๆนะครับลูกสาว
ลูกสองอยู่ในท้อง
ลูกสองในท้องแม่สูง
คือที่ว่า137อยู่บ่
137ลูกสาวเพิ่นเป็นสายใดนอน
ลูกก็จะเลื่อนไหม
ลูกเก้าเจริญนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอานักห้อยก่อน นะครับอยู่ตลาดนัด เบิ่งลูกเพิ่น
70,000 ละ
75,000บ่ เอาฝากเบอร์โทรไว้
065
065
028
028
7071
7071ห้อยก่อนสนใจทักเข้ามาครับพี่น้อง
แยกได้
แยกได้นะครับ โชคๆมันๆเอา
แยก
ครับนั่นบ่ อันนี้เพิ่น เป็นทรายได้นอนนี่เนาะ
ลูกผู้พญาครับบ่
ลูกผู้พญาเนาะนะครับสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาต่ำๆโหลด43บวก
สูง143บวกนะครับพี่น้อง
ต่ำโหลดมันเกินหลายอยู่ดอก
นะครับพี่น้อง ลำโตนะครับพี่น้อง หลังแอนแท้แล่นะครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาใหญ่ นะครับ อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้55,000บ่
55,000เนาะ
ครับผม
ท้องไปเนาะ
ไอ้ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
แม่นครับท้องว่างครับ
ท้องว่างนะครับพี่น้องท้องว่าง
ท้องว่างพร้อมผสมอีกประมาณ7 มื้อขึ้นแล้วครับ
อ๋อพร้อมผสมอีก7 มื้อขึ้นเนาะ
อีก 7 มื้อนี่ขึ้นแล้วครับ
พูนเจียวไปกะ พร้อมผสมเลยครับพี่น้อง หาพอได้ใส่เอานะครับพี่น้องผู้มักเอาเบอร์โทรไว้เนี่ย
เบอร์096ครับ
096
145
145
7234
7234 นะครับห้อย
ครับ หอยตักน้องหานครับ
ห้อยตักน้องหาน เอา เบียด <laughs> เบียดเอาไม่เบียด เอาไม่หัน กล้วย บ่ได้ไปเลี้ยงเต้ <laughs> เอาโชคกันมาครับ
ครับ
มาเบิ่งกัน กล้วยเถิกน้อยครับพี่น้อง อันพ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา14,500ครับ
14,500เพิ่นเป็นสายใดเนาะ
มันเป็นสายบ้านๆเท่าไหร่ลูก
สายบ้านๆติโอ้งามนะครับพี่น้อง
แม่นงาม
แม่งามเนาะแม่งามนะครับอายุได้จักเดือนแล้วเนี่ย
โอ้จิบ่ท่านฮอดปีอยู่บ่
บ่ทันฮอดปีเนาะ นะครับพี่น้อง
นมแล้ว
อ๋อนะครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องสูงประมาณ125 26ตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับแข้งขาปาด ขาใหญ่นะครับพี่น้อง
เอาจัก4,000นี่ล่ะ
พ่อเบอร์โทรไว้นะ
095ครับ
095
204
204
7037ครับ
7037นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอาค่อยถึกหน่อยนะครับพี่น้องโอ้ ตาหักนะครับเนื้อแน่นๆหลังใหญ่ๆหนาๆอ่ะโชคๆกันมาครับ
ครับ
อันสวัสดีครับห้อย อันนี้แม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้นะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะ
140บวกอยู่
140บวกป้านแม่เพิ่นนะครับพี่น้องลูกที่ใดนอน
ลูกแรก
ลูกแรกป้านแม่เพิ่นนะครับพี่น้องแม่บักงาม แม่สวยนะครับเพิ่งไทย นะครับแข้งขาโอ้งามครับแม่นี่ ลูกก็ทรงลูกสวยลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้75
75,000เนาะ75,000นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ไอ้090
090
585
585
2639
2639นะครับพี่น้องเอา เบิ่งหน้าตานะครับเบิ่งลูก สวยนะครับพี่น้องเอาสนใจทักเข้ามาหาห้อยอ่ะโชคๆกันมาครับ สัน อันนี้แม่ลูกเนาะครับเนาะ อันโมลาผสมบ่ครับ หรือว่าจับจระปัด
บ่รู้คือกัน <laughs> ครับ
โมลาผสมเนาะนี่เนาะเพิ่นว่าลูกเพิ่นออกไทยแล้ว
เออออกมาไทยแล้ว
ลูกเพิ่นเป็นสายใดเนาะนี่เนาะ
ไอ้เพชรแท้ครับ
เพชรแท้นะครับลูกที่ใดนอน
เอ1 2 3 3ครับ
ลูกที่สามเนาะแม่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
140ขึ้น
140ขึ้นในท้องผสมแล้วบ่
ผสมเก้าเจริญครับ
ผสมเก้าเจริญได้จักเดือนเนาะ
ใกล้สิออกแล้ว
ใกล้สิออกแล้วนะครับซื้อ2ได้3เนาะ
นี่แต่สิทากินน่องอย่างเดียว
นะครับ ถ้ากินน่องอย่างเดียวเบิ่งหน้าเขาปาดอ่างแม่นี่ทรงลูกสวยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผู้ใดซื้อไป 65,000ครับ
65,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ซื้อ2ได้3ต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่งหน้าเขา เบิ่งลำตัวปาดนะครับพี่น้องนี่ สวยๆเลยนะครับ เอาเบอร์โทรไปเนี่ย
062
062
468
468
5949
5949ห้อย
เป้าหมายครับ
พอหมายนะครับพี่น้องสนใจ ทักเข้ามาอยู่หน้าบ้างอ่ะโชคๆกันมาครับ
ตก
ครับคลิปนี้มีประมาณส่ำนี้เด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อม นะครับผู้มองหาอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับ ควายเนื้อควายงามนะครับพี่น้องพอพันธุ์ ถ้ามาบ่ได้ก็เบิ่งคลิปอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิตนำในเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ
มีปัญหาหม่องใดบ่มีตำหนิหม่องใดบ่